ถอยหมดเลยครับถอยเลยครับใจเย็นครับนักกีฬาสองทีมครับใจเย็นใจเย็น
อ่า
พอครับพอครับแม่แล้วอย่าลืมนะกด
ถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากมายแล้วครับตรงนี้ครับ
อ่าก็สัญญาณนกหวีดดังเวลาเดิน
อ่าเดี๋ยวเราเวลาเดินนะขยับมาตรงนี้กระทางกับขวานี่
บอลเชตะวันนี้นะครับก็
แล้วก็
go
go
แล้วก็
go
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 ยังไม่ได้ดีกว่ามาพูดถึงคู่นี้ดีกว่าครับตอนนี้โยนมากลางมาจ้ะชัยยง
แล้ว แล้วนี่ก็อาจารย์บอกว่าตรงนี้ก็ทีบอล
แล้ว นี่ก็จังหวะนี้ก็ทางฝั่งก็ไกลวิทย์ไกลวิทย์มาแล้วจ้าไกลวิทย์สี่สองยังไงไหลไปทางขวาแล้วก็วิวัฒน์ใส่ขวา go
go
ยังมาที่ขยับเดินต่อมาที่เหนือกระเรโต้ครับขยับมาตั้งใหม่ครับประภาคารนี่นะครับแม่ยอดทีมจากเมืองสัตหีบศรีบุรนชลบุรีอาจารย์บอกว่าเองฟาวตรงนี้
ครับโอ้
โตกลับมาสำหรับทางฝั่งของปาเลต้าจิตพัฒน์มาที่อลงกรณ์กาด
เอาเลยครับสำหรับจังหวะนี้เราก็ดับเบิลบอลหนีขึ้นมาไม่ได้และชิงเหลี่ยมไม่ได้นี่ก็เล่นต่อไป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 
ี อาครับสำหรับทีมงานของประภาคาร
เอาเดี๋ยวก็ปะคอกันแล้วตรงนี้ครับอาจารย์บอกว่าให้เล่นต่อไปเดี๋ยวก็เปลี่ยนออกออกออกมาเดี๋ยวก็ทางกลับขวาวายกันบอลแรกเยี่ยมทีเดียวครับดึงจังหวะรอเพื่อนอยู่รากและตัดเข้าบอล
แล้วก็ใจเย็นก็โอเคครับใจเย็นก็ไม่เอาครับไม่เอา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 
ใจเย็นโอเค ไม่เอา เฮ้ยไม่เอา
ถอยถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
อ่า
นักกีฬาถอยหมดเลยครับถอยเลยครับใจเย็นครับนักกีฬาสองทีมครับใจเย็นใจเย็น
อ่า
พอครับพอครับแม่แล้วอย่าลืมนะกฎกติกาที่เราเขียนกันไว้
นี่
อย่างที่พี่บอกครับทำอะไรระวังด้วยกฎเกณฑ์ที่เราเขียนเอาไว้ ตั้งแต่ทุกทีมเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่แมตช์แรก
ใช่ครับ ตั้งแต่แมตช์แรก
ออกมายาวยาวต้องเข้าไปให้ผู้ตัดสินตัดสินยาวเออยาวออกแป๊บนึง
อ่ะถอยมาก่อนถอยมาก่อนโอเค
แล้วก็เป็นใบแดงครับวีรวัฒน์แล้วก็ทางฝั่งของ
ใบแดงครับ
ของนี่ครับวรเชษฐ์
อ่า
ผู้สินครับแม่ตัดสินใจให้ใบแดงทั้งคู่เลยครับ
อ่าเด็กกันแล้วตรงอ่าเด็กกันแล้วขยับกันต่อว่าอย่างกันแล้วกำผลตรงนี้กันแล้วดูไกลๆรองแล้วก็เฮ้ย
ยัง
อยู
แต่วันนี้ครับใส่ซ้ายแล้วนี้ก็เปิดบอลยาวมาก็ขยับเดินต่อก็มาที่กด
่ เกี่ยวไว้ได้รากบอลแล้วตัดมาแม็กไกวิทจังหวะนี้บิดเข้าขวาเรียบเรียบเรียบ
เรียบ เรียบ เรียบ
โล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 
ฮีบโก
เฮลลีโก
ฮีบโก
เฮลลีโก
ฮีบโกโกโก
เฮลลีโกโกโก
เฮือเฮือเฮือ
โอ้แล้วนี่ครับนี่ครับแม็กไกวิทครับโอ้หรือว่านี่ครับบอลหล่นมาตรงนี้เจ้าแม็กไกวิทครับดอกมาไม่ผ่านบอลเช่นแล้วตัดออกมาแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงบอลลุดใส่ขวา
โอ้นี่ โก้
โก้
ยังไม่ได้
โอ้แล้วโอ้
ตอนนี้ครับประภาคารก็ขยับเดินต่อครับหมาใหม่ตรงนี้แตะล็อกขามาสวยแล้วตอนนี้ไหลมาที่ไซอิ๋วเข้าซ้ายแล้วก็ใส่ซ้าย go go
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 อาครับกลับมาสวรรค์เจอ
เสมอกัน
จากผู้เล่นหมายเลขสิบครับอย่างไซอิ๋วจากรายุทธครับพ่อพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวนะกลับมาทองกันอีกหนึ่งครั้งครับเดี๋ยวนะโอ้หรือว่าเริ่มต้นนี่นะ
แล้วตบไปทางซ้ายจากรายุทธแล้วไม่ได้แล้วก็ฟาวเสียวแล้ว
ฟา
กำเหมยกำผลจังหวะนี้มองซ้ายมองขวาแล้วก็ใส่ขวา
ใส่ขวาเรียบ
ยังไม่ได้
โอ้แล้วเดี๋ยวนะจังหวะนี้ปัดออกมาก่อนแล้วใส่ขวา
แล้วแต่สำหรับเฟิร์สจากรายุทธปาดมาตรงกลางไปที่เนกเด
โต้
เนกเด
โต้
เนกเด
โต้
เข้าซ้ายตรงนี้ใส่ซ้ายสองสองไม่ไม่ผ่านตรงฝั่งไกรวิทย์ยังไงมองซ้ายมองขวาแล้วตบมาทางซ้ายตอนนี้ก็เดินต่อมาที่ทางฝั่งของมาร์กระทุนพัฒพงศ์ใส่ขวาโก้
โต้
ฝั่งของก็วัยรุ่นชลบุรีอย่างประภาคารอยู่ที่สกอร์
หนึ่ง
ประตู
ต่อ โอ้โก้เรียบเฮ้ย
go go
เรียบ
go
โอ้ยเหี้ยตกใจเหี้ย
go go
โอ้
แล้วกูบอกได้คำเดียวว่า
โอ้
รอบนี้กูให้เต็มสิบไม่ได้คนยิงบุญยฤทธิ์คุ้มครอง
โอ้ อาดูกันแล้วโกเต้ว่ายังไงรากกระชากตรงนี้ใส่ซ้ายเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ครับ เรียบ เรียบ เรียบ
เลี้ยว เฮือเฮือที่เจ้าแฟงขยับตัดเข้ามายังเกี่ยวไว้ได้ไหลออกมาแฟงใส่ซ้าย
แล้วก็ยัง
เอฟซีทางบ้านเนี่ยถามหาเกสซังนี่กันแล้วโอ้เดี๋ยวว่า
ตรงนี้ก็โตกลับมาไปจ้าดูดิอยู่แปดปอนด์แล้วก็ฟา
โฟ
แล้วจังหวะนี้ครับแม่รับข้อโทษใบเหลืองไปครับสำหรับทาง
โชคชัยสุเทพขวาดาวตกจังหวะนี้ครับแล้วก็
แล้วก็
แล้วก็
หมด
เว้
ลา
ออเดอร์เกสซัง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 เกสโอ้
เกสั่งเกสั่งหมดเวลาแล้วไม่ต้องลงแล้วโอ้ตั้งนานก็ไม่ลงตายตาย
ยโอ้
โอเคครับขอบคุณมากครับแม่สำหรับประภาคาร
เอาละครับคุณครับ
ประภาคาร ยังมีสิทธิ์จับการ์ดนางฟ้านะ
อ่ะ นี่ครับนี่นะเก้าเอาหนึ่งครับยังมีโอกาสนะสำหรับประภาคารครับนี่ครับ
โอ้ เออ เออ